ทอผู้เฒ่ามาฮอดบ้านบุ่งคล้าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพามาเบิงสถานการณ์น้ำบริเวณลำน้ำซีบ้านบุ่งคล้าเพิ่นก็ตั้งอยู่ข้างๆลำน้ำซีนี่พอดีครับพี่น้อง โอ้อยู่โค้งน้ำเนาะสิรอดบ่ปีนี้ ไหลไปทางบ้านท่าแฮอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาแล้วครับคุ้งน้ำบ้านบุ่งคล้าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม น้ำซี เริ่มหนุนมาแล้ว ไหลมาจากทั้งพีครับ อำเภอเมือง โอ้ไหลแห้งเลย มาฮอดโค้งน้ำหม้องนี้ก็สิ วนแล้วครับนี่ เป็นการทดสอบพนังใหม่เพิ่น เอาผู้เฒ่ามาอัปเดตสถานการณ์น้ำแม่น้ำซีบริเวณบ้านบุ่งคล้าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่